ทหารมีไว้ทำไม การไปเป็นทหารเกณฑ์นะครับ บางทีไม่ได้ไปทำหน้าที่ของความเป็นทหารที่ดีเลย กลายเป็นว่าไปซักกางเกงในให้กับคุณนาย เป็นเด็กรับใช้ เป็นคนขับรถ การเป็นทหารมันต้องมีความน่าภาคภูมิใจมากกว่านี้ เราจะเห็นว่าคนที่จับได้ใบแดงถึงขั้นร้องไห้เสียใจคุกเข่าแต๋วแตกไปเลย มันกลับกลายเป็นว่าวันนี้คนกลัวการเป็นทหารอย่างนั้นหรือครับ วันนี้ครับหลายภาคส่วนนะฮะบอกกันว่าทหารมีไว้ทำไม โดยเฉพาะกระแสสังคมในโลกโซเชียลมีเดียนะฮะถึงขนาดติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งเลยนะครับว่าทหารมีไว้ทำไม จากการที่เกิดการรัฐประหารเมื่อปี สองห้าห้าเจ็ด และจนมาถึงปัจจุบัน เราต้องยอมรับข้อเท็จจริงครับว่าวันนี้เนี่ยเราอยู่ในการปกครองของรัฐทหารนะวันนี้คุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีมา เจ็ดแปด ปีแล้ว เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนั้นเป็นอย่างไร ท่านถามหัวใจของท่านเอง ไม่ว่าท่านจะมีความคิดเห็นมีทัศนคติทางการเมืองอย่างไรก็ตาม แต่ท่านถามหัวใจตัวเองอย่างเป็นธรรมว่า เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมานั้นบ้านเมืองเป็นอย่างไรบ้าง ทหารมีไว้ทำไมเมื่อตอนเด็กๆนะครับ พ่อแม่มักจะถามลูกๆ คุณครูมักจะถามนักเรียนในชั้นเรียนว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร เด็กๆเป็นผ้าขาวบริสุทธิ์ครับ บอกว่าอยากเป็นทหาร บอกว่าอยากเป็นตำรวจ บอกว่าอยากเป็นข้าราชการ จะได้เป็นเจ้าคนนายคน แต่วันนี้ดูสิครับ เวลาจับใบดำใบแดง เราไปจับใบดำใบแดง เราจะเห็นตามภาพข่าวทั่วไป โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดีย เราจะเห็นว่าคนที่จับได้ใบแดงถึงขั้นร้องไห้เสียใจคุกเข่าแต๋วแตกไปเลย เราจะเห็นว่าคนที่จับได้ใบแดงนะเป็นลมเลยเพราะเพราะตัวเป็นทหารส่วนคนที่จับได้ใบดำนะครับโอ้โหแบบว่ายืดไม่ต้องเป็นทหารเยี่ยมมากสุดยอด มันกลับกลายเป็นว่าวันนี้คนกลัวการเป็นทหารอย่างนั้นหรือครับ แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยความหมายของคำว่าทหารคืออะไร ทหารเนี่ยนะก็คือรั้วของชาติ ถ้ามีข้าศึกมีคนมาลุกราน ทหารต้องออกไปสู้ออกไปรบ แต่วันนี้เนี่ยทหารอยู่กันเต็มสภาเหมือนกับว่าวันนี้ทหารยึดครองประเทศไปแล้ว ทหารเป็นรั้วของชาติ แต่มาลู่อะไรแถวสภา วันนี้นะออกมาแต่ละเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมก็ให้เลี้ยงปลารถเมล์แพงก็ให้เดินเอา แล้วมีคนไปถามนายพลทหารหลายคนนะก็ออกมาบอกว่าผมไม่รู้ ผมไม่รู้ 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 ซึ่งวันนี้เขาถามว่าคุณรู้อะไรบ้าง มาก็หลับกลับก็ล้ม ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ว่าวันนี้มาบริหารประเทศเนี่ยเป็นรั้วของชาติ แต่มารั่วกันเลอะเทอะเต็มสภาไปหมด สุดท้ายแล้วนะครับ คนที่เป็นรั้วของชาติ ทหารที่เป็นรั้วของชาติ ก็คือลูกหลานของประชาชนที่ต้องมาเป็นทหารเกณฑ์และมาปกป้องนะฮะ บางคนก็ไปถูกทารุณกรรมในค่ายทหาร ถูกตี ถูกตบ ถูกซ้อม เหมือนกับว่าประชาชนที่มาเป็นทหารเกณฑ์เหมือนเขาไม่ใช่คน ตีเขาซ้อมเขาเตะเขา แล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฮะ ทหารมืออาชีพ ทหารอาชีพเนี่ยมีแต่ชี้นิ้วสั่งชี้นิ้วสั่ง แต่คนที่เป็นทหารจริงๆอ่ะที่น่าสงสารที่น่าเห็นใจก็คือลูกหลานของประชาชนทุกคนนั่นเองครับ เพราะไปเป็นทหารเกณฑ์ การไปเป็นทหารเกณฑ์นะครับ มีการออกมาเผยแพร่กันมากมาย บางทีไม่ได้ไปทำหน้าที่ของความเป็นทหารที่ดีเลย กลับกลายเป็นว่าไปซักกางเกงในให้กับคุณนาย กลับกลายเป็นว่าไปเป็นเด็กรับใช้เป็นคนขับรถ การเป็นทหารมันต้องมีความน่าภาคภูมิใจมากกว่านี้ บางคนก็บอกว่าตอนศึกสงครามเนี่ยนะฮะ ทหารก็จะออกไปนะครับในการสู้รบปกป้องอดีตราชศัตรู แต่ปรากฏว่าสมัยสงครามโลก ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับบุกไทยคืนเดียวเรายอมแพ้เลย <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ แต่ว่าประชาชนครับทนไม่ได้ครับ แอบตั้งขบวนการเสรีไทยขึ้นมานะครับ ในการที่จะช่วยต่อต้านญี่ปุ่น สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ สงครามจบญี่ปุ่นแพ้ครับท่านผู้ชม ไทยก็เลยนะฮะเอาความดีความชอบของขบวนการประชาชนนะที่เรียกว่าขบวนการเสรีไทยนี่ไปเป็นผลงานของตัวเองเลย ไทยก็เลยเป็นฝ่ายชนะครับ ต้องยกย่องขบวนการภาคประชาชน หรือขบวนการเสรีไทยครับที่ทำให้เกิดสิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างแท้จริง ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเรามีชาวบ้านบางระจันจำได้ไหมครับเป็นตำนานประวัติศาสตร์เลยนะครับว่าชาวบ้านบางระจันนี้นะครับมีการต่อสู้กับศัตรูที่มารุกรานสยามประเทศของเรา ปรากฏว่านะครับต่อสู้ด้วยลำพังกำลังของประชาชนนะครับสู้รบกับอดีตราชศัตรูเนี่ยนะครับชนะตลอด แต่ว่าด้วยเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมันมันไม่เพียงพอครับ ก็เลยมีการขอปืนใหญ่นะหรือเขาเรียกว่าส่งอีเมลก็ได้นะครับ ขอไปทางกรุงศรีปรากฏว่าทางกรุงศรีเนี่ยไม่ได้ส่งปืนใหญ่อะไรมาช่วยเลย นึกว่ามันคล้ายๆไหมครับเหมือนเหมือนกับตอนนี้หมอเนี่ยเขาบอกเป็นด่านหน้าเลย แต่วันนี้ครับคุณหมอนะฮะที่ขอวัคซีนดีๆ ขอเครื่องไม้เครื่องมือแพทย์ดีๆ แต่วันนี้เนี่ยนะครับคุณหมอได้อย่างนั้นหรือไม่อย่างไร ได้วัคซีนดีๆไหมวัคซีนฉีดแล้วนะครับ อย่างโกตีเนี่ยฉีดวัคซีนปุ๊บเนี่ยฉีดไปหนึ่งเข็ม ไม่ได้ป้องกันอะไรเลยกลับติดโควิดได้แพนเค้กฉีดสองเข็มก็ติดโควิดอีก วันนี้เนี่ยเราได้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือวัคซีนที่ดีหรือไม่อย่างไร คุณหมอเนี่ยพร้อมที่จะลุยกับเรื่องของโรคระบาดนี่ให้มันเด็ดขาด เหมือนกับชาวบ้านบางระจันครับที่ต้องการปืนใหญ่เพื่อจะเอาไว้ต่อสู้กับพม่า แต่ปรากฏว่าไม่ได้ วันนี้เนี่ยนะครับงบที่จะต้องช่วยประชาชนงบที่จะต้องเติมไปเรื่องของช่วยบุคลากรทางการแพทย์ชุด พี พี อี นะครับหรืออุปกรณ์ป้องกันต่างๆ ที่จะให้หมอเนี่ยเป็นมีเครื่องไม้เครื่องมือติดอาวุธที่จะต่อสู้นะกับโรคระบาดนี้ให้สำเร็จให้ได้ แต่กลับไม่มี กลับกลายไปว่าเอาไปซื้อเรือดำน้ำมาได้ประโยชน์อะไรไหมเรือดำน้ำนี่นะครับซื้อลำสองลำสามลำเอามาใช้ดับดับเพลิงที่ซอยกิ่งแก้วได้หรือเปล่าในโลกโซเชียลนะเขามองว่าประโยชน์ของเรือดำน้ำคืออะไรและมันจำเป็นแค่ไหนที่ต้องซื้อเรือดำน้ำก็ซื้อเฮลิคอปเตอร์ก็ซื้ออาวุธรถยานเกราะรถถังรถอะไรก็ตามวันนี้ถามว่าหยุดซื้อมันสักช่วงนึงเนี่ยมันจะตายไหมคือมันกลายว่าคุณหยุดซื้อเนี่ยแล้วมาซื้อวัคซีนน่ะเร่งกันเนี่ยเหมือนกับที่คุณโทนี่เนี่ยได้มีการพูดในคลับเฮาส์ว่าวันนี้ต้องเร่งฉีดวัคซีนแล้วปล่อยให้ประชาชนเนี่ยนะดำเนินชีวิตปกติค้าขายมันจะแก้ปัญหาได้แต่วันนี้คุณกลับมาว่าเอาล็อกดาวน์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 ขอความร่วมมือล็อกดาวน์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 กันหมดวันนี้ระบาดมาสามรอบแล้วแล้วงบที่เกี่ยวกับเรื่องของอาวุธสงครามเนี่ยถ้าเอามาเทียบกันตรงๆนะครับท่านผู้ชมครับ กับมากกว่างบที่จะมาดูแลประชาชนในเรื่องของโควิดเสียอีกวันนี้ก็ถามไปเลยฮะว่ามันจะตายไหมครับถ้าจะหยุดซื้ออาวุธสงครามในช่วงที่เกิดโรคระบาดในครั้งนี้ครับ สุดท้ายเนี่ยนะครับ ทหารมีไว้ทำไมครับ